จากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าเป็นส่วนมากจากนั่นก็เรียนจากสาวกซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่ถอดเอาของจริงออกมาล้วนๆไม่มีปลอมเลยจะเป็นสาวกแสดงก็ตามพระพุทธเจ้าแสดงก็ตามเพราะเป็นธรรมของจริงด้วยกันรู้จกักออกมาจากใจถอดออกมาจากใจ การแสดงทมลึกตื้นหยาบละเอียดมากน้อยเพียงไรจรึงมีแต่ของจริงล้วน,วนผู้ฟังจึงดูดดื่มขณะที่ฟังก็เป็นภาคปฏิบัติไปในตัวจิตใจได้รับความสงบเยอเือกเย็นในขณะที่ฟังและได้อุบายแต่แปลกต่างๆในขณะที่ฟังจิตใจเพลิดเพลินต่อการระดับกับฟังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผู้มีความมุ่งหวังต่อ การประพฤติปฏิบัติธรรมและการถอดถอนที่เลสออยู่อย่างเต็มใจแล้วจึงถือการฟังเป็นสำคัญและมีความพอใจในการฟังแม้สมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นอย่างคราวที่ท่านอาจารย์มั่นท่านยังมีชีวิตอยู่พอถึงวันประชุมพระรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ว่าวันนี้จะได้ฟังธรรมจากท่านน่ะดูอากับปิริยาองค์ไหนๆก็มีความกระยิ่มยิ้มย่องทั่วถึงกันหมดเพราะท่านเคยได้อุบายจากการฟังการฟังธรรมในผู้ที่มาฟังธรรมนั้นมีภูมิจิตภูมิใจต่างกันเป็นลําดับลําดาตั้งแต่พื้นพื้นผู้ที่ฝึกขาดใหม่เนี มีหลักฐานทางด้านจิตใจไปโดยลําดับจนกระทั่งถึงธรรมส่วนละเอียดการแสดงธรรมท่านจะเริ่มตั้งแต่พื้นพื้นหมายถึงว่าพื้นแห่งสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆแล้วก็อธิบายถึง่องสมาธิตามขั้นแห่งสมาธิตามข,ขั้นของปัญญาตระเลจนกระทั่งถึงสุดที่สุดแห่งธรรมท่านถึงจะสรุป ลงสู่ความพยายามของผู้ปฏิบัติธรรมให้ต่างคนต่างมีแก่จิตแก่ใจไอบลมมีสมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นยิ่งผู้ปฏิบัติได้พลาดจากท่านไปสู่สถานที่ต่างๆบางทีเดือนหนึ่งก็มีสองเดือนก็มีกลับมา ฟังธรรมจากท่านนั่นละ่ะยิ่งได้ฟังธรรมเผ็ดร้อนซึ่งทรงรสทรงชาติอย่างสมบูรณ์เต็มที่เนื่องจากพระที่ท่านมาจากที่ทต่างๆเป็นเหตุคือเวลามาถึงก็เล่าธรรมะถวายท่านทั้งฝ่ายเหตุคือการปฏิบัติบำเพ็ญคือสถานที่นั่นการปฏิบัติเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นผลเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เล่าถวายท่านาน้วรับท่านเริ่มเทศคือส่วนที่เล่านะั่นไม่ได้มาเล่าในะที่ชุมนุมชนเวลามาถึงแล้วก็ไปหาท่านโดยเฉพาะท่านก็แก้แตตอนนั้นตอนหนึง่งในจุดที่ควรแก้นในระยะนั้นจุดไหนที่จะควรเป็นประโยชน์แก่สาธารนณะทั่วๆไปท่านก็อธิบายตอนประชุมเนี่ยตอนที่น่าฟังมากบรรดาผู้ที่ ไป่รับการลบรมคิดษาจากท่านในขณะนั้นจึงรู้สึกว่าได้ผลได้ประโยชน์เป็นที่พึงพอใจมากทีเดียวส่วนข้างพุทธการเราก็ทราบแล้วว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประธานพระอาวาทเองโอวะโอวเดอะพิคือพิคุโอวาดงังที่พูดมาแล้วนั้นมันก็ลืม ที่อบรมพระอบรมเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาอย่งนั้นตามพุทธกิจที่พระองค์ทรงบำเพ็ญน,นี้ที่พระองค์ทรงดำเนินอย่างนั้นเมื่อพระองค์ประธานพระโอวาทบรรดาพระสงฆ์จิตทุกงดวงก็ต่างองค์ต่างตั้งไว้ในระดับ พอดีกับกําลังความสามารถของตนธรรมเทศนาที่ประธานมานั้นก็ล่วงไหลเข้าสู่จิตใจโดยเฉพาะเฉพาะตามขั้นตามปุ่มของตนพอเหมาะพอสมพอดีพอดิบพอด,พอดีเรื่อยๆเ,เรื่อยไปองค์นี้ที่อยู่ในระยะนี้พอได้สนับทำจากท่านแล้วมีข้อข้องใจอยู่ในจุดใดในขณะที่บำเพ็ญพอได้ฟังจากท่านเท่านั้นซึ่งกําลังสงสัยอยู่ ก็พอดีธรรมะท่านก็เปิดทางให้แล้วขยับตัวไปได้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆหลายครั้งหลายหนก็สําเร็จเนี่ยที่ว่าบรรดาพุทธบริษัทฟังธรรมของท่านในสเาเร็จมรรคผลนิพพานเป็นเงินมากเป็นอย่างนี้ประการหนึ่งข้างพุทธการก็รู้สึกว่าคนผิดกันอยู่มากกับสมัยปัจจุบันนี้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นเครื่องควรใจเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลส มีธรรมชาติธรรมชาติที่อาศัยกันอยู่เท่านั้นเหมือนกันชนหมายของหลวงพ่อที่มีมาวันนี้เองมีเรื่องที่เลียกก็ไม่มากคนก็โกงไปโกงมาทำก็เป็นธรรมของจริงเมื่อแสดงออกไปมากน้อยเพียงไรก็เป็นที่ทราบซึ้งสําหรับผู้ฟังโดยลๆๆๆๆําดับกำลาเมื่อฟังแล้วก็ออกไปก็ไปปฏบิบัติตามในฐานที่ต่างๆที่เห็นว่าเหมาะสมแก่การบําเพ็ญของตนตามจริิตนิสัยเมื่อเกิดข้อข้องใจอะไรมาก็ มาทูลถามพระองค์ก็ทรงชี้แจงให้ทราบและประทานโอวาทให้ทั่วถึงกันนี่เป็นประเพณีในครั้งบุทธการท่านดำเนินอย่างนั้นมาโดยลำดับลำดาถือการปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในวงพระศาสนาผิดกับสมัยปัจจุบันนี้มากสมัยนี้เรา,เราทุกคนก็พอ,อจะทราบกันได้ว่าเป็นอย่างไรความเคลื่อนไหวของศาสนาและผู้ประพฤติธ,ธรรม มีผิดแปลกกันอยู่มากครั้งนั้นมีหลักเจนอยู่สําคัญคือการปฏิบัติเพื่อมรักผลนิพานจริงๆการแสดงออกแห่งธรรมด้วยความรู้จริงเห็นจริงเป็นสิ่งที่แจม่มแจ้งชัดเจนตามเหตุตามผลตามความตัดความจริงไม่มีค่าเกลื่อนเลื่อนลอยผู้ฟังจริงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีความสงสัยในการแสดงว่าแสดงไปอย่างนี้เห็นจะถูกหรือน่าจะถูกน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ไม่มีสำหรับท่านผู้รู้ยิงห็นจริงท่านแสดงอย่างตรงไปตรงมาเลยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นเราอยู่กับท่านก็เป็นเวลานานปีไม่เคยได้ยินเลยคําว่าเห็นจะเป็นอย่างนั้นนี่ไม่ไม่ปรากฏมีแต่ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเรื่อยแล้วเน็ตลงไปเรื่อยๆเลยเอยยางเข้มข้นทีเดียว เทศอย่างถึงใจเพราะท่านท่านเทศของท่านออกมาอย่างถึงใจผู้ฟังก็ถึงใจจิตใจมันพองขึ้นเหมือนกับว่าท่านนิพพานนะั้นเอื้อมถึงอยู่ในขณะนั้นในขณะท่านเทศท่านเปิดทางให้มองเห็นนี่แต่มันไปไม่ได้เหมือนกับเอื้อมมือถึงอยู่แต่จับไม่ได้ <c oughs> เป็นลักษณะน,นั้นเนี่ยการเทศออกมาจากความรู้จริงเห็นจริงผลจึงมีความต่างกันอยู่มาก พระพุทธเจ้าทรงแสดงเองก็เป็นอย่างนั้นบรรดาสาวกแสดงก็เป็นอย่างนั้นเพราะท่านก็รู้จริงเห็นจริงเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าตามภูมิของท่านแต่เรื่องสัจธรรมนั้นเป็นความแจ่มแจ้งสมบูรณ์เต็มที่ภายในจิตใจถึงกับขัน้นพระอรหันต์ล่าต้องเป็นผู้สมบูรณ์เต็มที่การแสดงธรรมออกจากความจริงทั้งหลายดังกล่าวนี้จึงแสดงได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มอดัดเต็มธรรมเต็มใจ ไม่มีสงสัยไม่มีสะทกสะท้านว่าอันนั้นน่าจะถูกอันนี้น่าจะผิดไม่มีในกิตของพระสาวกอรหันทั้งหลายเพราะท่านรู้จริงเห็นจริง,รงอย่างแจ่มแจ้งไม่มีอะไรสงสัยการจะได้ออกจะเป็นประเภทใดก็ตามแห่งธรรมทั้งหลายสมาธิก็แจ้งได้อย่างละเอียดละออคือแสดงให้ถึงฐานของสมาธิปัญญาทุกขัน้นแสดงให้ถึงฐานของปัญญาขั้นนั้นๆจนกระทั่งถึงขั้นนิมุตติทน แสดงออกมาจากใจจริงที่รู้จริงเห็นจริงแล้วจริงแสดงออกมาผู้ฟังก็สามารถจะเข้าใจได้แม้จะยังไม่ละนลาถอนยังไม่นดาก็ตามแต่ก็เป็นเครื่องปลูกศรัทธาความเชื่อความสงสหรือความตั้งมัน่นภนาจิตใจให้แน่หนามัม่นคงยิ่งขึ้นโดยลำหนักลำหนักนี่ถึงตักตวงเอามรคนิพพานกันเรื่อยๆเลยนั่นสมัยนั่นเป็นสมัยตักตวงอมมรคนิพพาน เป็นสมัยตักตวงข้อวัดปฏิบัติการบำเพเ็ญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มพัติกำลังผลที่จะพึงได้ครับจึงเป็นเช่นนั้นสมัยของพวกเรานี่เป็นสมัยรูปคำร,รูปนั่นคำนี้คำไปคำมาก็ได้แต่เครื่องโซกโปกโสมมเต็มหัวใจสิ่งที่จะเป็นอัดเป็นธรรมพอเป็นเครื่องถอดถอนกิเลสไม่มีมีแต่เครื่องพอกพูนกิเลสเดียนมากน้อยก็ตา,ามจะอะไรก็ตา,ามมีแต่เรื่องพอกพูนกิเลสทั้งนั้นมันตรงกันข้าม กับสมัยพุทธากาลทีนเราจะว่าทำไม่มีผลในสมัยนี้ก็ถูกเพราะคนไร้าผลคือไร้เหตุเหตุที่จะพึงเป็นไปเพื่อผลนั้นๆร้ายเสียหมดไม่สนใจไม่ประพฤติปฏิบัติผลจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะผลเกิดขึ้นจากเหตุตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเหตุดีผลดีเหตุเต็มที่ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเหตุไม่มีผลจะเอามาจากไหน ทร,รม,มากก็สักแต่ว่าทมจะมีอยู่ในตู้ในหีบคัมีร์ไบรลานท่านแสดงไว้ถ่ายก็มีอยู่อย่างนั้นถ้าคนไม่ติปฏิบัติให้เป็นไปเรื่องของกิเลสก็อยู่กับหัวใจของคนไม่อยู่กับตำลับตำาลาอันนั้นมีแต่ชื่อของกิเลสทัานหาอาสวะชื่อของมรรคผลนิพพานตัวกิเลสอาสวะจริงๆนะตัวมรรคผลนิพพานจริงก็คือใจอยู่กับบุคคล เมื่อเราตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งใจถอดตั้งใจถอนกิเลสอาสวะต่างๆซึ่งมีอยู่ภายในหัวใจนี้ทําไมจะถอนไม่ได้ทําเป็นเครื่องถอดถอนกิเลสมาตั้งไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วพร้อมที่จะถอนเสมอถ้าเรานําเครื่องมือถูกต้องอันถูกต้องไปถอดถอนดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านสั ata, ่งสอนไว้และท่านดําเนินมาเพราะฉะนั้นสมัยน้นกับสมัยนี้จึงไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลย มันอูที่ใจของเราด้วยกันพากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติคำว่ากิเลสถ้ามเมื่อมันเป็นตัวของเราเราเป็นกิเลสกิเลสเป็นเราแล้วมันก็ไม่น่ากลัวไม่น่าขยะแขยงแต่ถ้าแยกกิเลสเป็นประเภทอันหนึ่งขึ้นมาเช่นเป็นฆาสึดต่อเราเอาเราชำระกิเลสหรือเราฆ่ากิเลสเอากิเลสตัวนี้ก็ตายความโลภ ตัวนี้ตายออกมารูปลักษณนะ,ะถ้าเอาเป็นรูปเป็นนั่งนะความโลภเป็นกิเลสชนิดหนึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากประกาศโลกเข้ามาดูใครก็ดูไม่ได้ตัวโลภนี้แลมัน,นทาทําโรคให้เดือดร้อนวุ่นวายทุกวันนี้นี่ได้ฆ่ามันจะแ้วเนี่ยเหมือนกับเสือร้ายตัวหนึ่งมันเที่ยวก,กัดผู้กัดคนไม่ได้เว้นแต่ละวันละวันกัดวันละจํานวนมากๆด้วยคนที่หายรายพวงเพราะอํานาจแห่งเสือร้ายคือความโลภนี่มันมันกัดคนอ่า เวลานี้จะตายเนี่ยมีลวดลายของมันเป็นนี้รูปลักษณะของมันเป็น่นนี้ประกาศให้โลกมาดูใครต้องกลัวกันทั้งน้นทีเดียวถามว่ามันเป็นรูปเป็นร่างอย่างนั้นเอาความโกรธความโกรนนี่คือคือ,คอภัยทั้งกองทีเดียวอ่าแล้วรูปล่างของความโกรธนี่มันเป็นอย่างนั้นตัวมันเป็นอย่างนั้นเราหูหางกลางตัวม,มันเปล่นนี้เขี้ยวมันเปอย่านนั้นลวดลายมันเป็นอย่างนี้ความโกรธเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เวลานี้ตายแล้วเนี่หามาทิ้งไว้นี่อ้าวประกาศโลกให้มาดู ตัวเนี่ยตัวร้ายกาจที่สุดโลกพีน่าทิ่หายได้เพราะตัวโกรดนี้เวลานี้ได้ฆ่าแล้วใครต้องการจะฆ่าให้ฆ่าตัวนี้มันมันร้ายกาวมากถ้าต่างคนต่างมาเห็นแล้วก็จะเห็นเป็นภัยขึ้นมามีอยู่ภา,ภายในจิตใจตนก็กลัวก็ขยะขแยแขงแล้วมีทางที่มีใจใจพอใจที่จะถอดจะถอนจะฆ่ามันความโลภความโกรธความหลงทั้งสามอย่างนี้เป็นอาจรพิษตัวร้ายกาศที่สุดในโลกทั้งสาม เมื่อแยกออกมาเป็นตนเป็นตัวแล้วเรียกว่าเป็นจอมโลกผู้บังคับบัญชาผู้ทําคนให้รบราฆ่าฟันกันทําความพินาศขึ้นหมายแก่โลกก็คือตัวภัยสามกองพนี้แหละวะใครก็ต้องตัวกันทั้งนั้นถ้ากเราแยกตัวของมาที่เดสออกมาได้อย่างนี้แต่เมื่อกิเดสเป็นตัวของเราแล้วเป็นเราเป็นของเราเราไม่สามารถจะแยกได้เราก็ที่เดสก็อยู่ด้วยกันได้สนิท สบายโลกวันนั่งคําจะาให้ตายกับความโลภก,ก็ได้พอใจจะโลภโกรธก็ตาดํตาแดงก็โกรธได้ทั้งนั้นอนะพอใจจะโกรธหลงจะไม่มีวันตื่นเลยนี่มันก็หลงได้เพราะมันเป็นเรื่องของเราเสียเองเรายึดว่าเป็นเราเสียเองมันก็เห็นมีอะไรเป็นภัยทั้งๆที่มันเป็นภัยแจกตัวอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีอยู่ภายในจิตใจของเราข,ข,ขึ้นขึ้นมาที่เละแ,แล้วมันเป็นภัยด้วกันก็ตามแต่เราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นภัยก็อยู่ด้วยกันได้นี่เกิดก็เกิดจะวางไง ทุกก็ทุกเสียใจก็เสียใจเพราะอนนาจของกิเลสพายเสียกิเลสเป็นเราเราเสียใจว่าก็พอเสียใจอืถึงขนาดจึงว่าจะสลบสลายก็ยังพอใจสลบสลายเสียใจขนาดจะตั้งสติไม่ได้ไมันก็พอใจเสียใจคนเราอืร้องไห้ก็พอใจร้องไห้พอาถือว่าเราเป็นเราถ้าว่าไดแยกอันนี้ออกมาเป็นอันหนึ่งแล้วเราจะเป็นอย่างนั้นมาได้ต้องมีท่าต่อสู้กัน เมื่อมีท่าต่อสู้กันก็ต้องมีความแพ้ความชนะกันจนได้แล้วเห็นภัยของกันอย่างชัดเจนือเดียวนี่ให้เราแยกอย่างนี้การพุทธปฏิบัติตนเองความคิดในแง่ใดที่จะเป็นไปเพื่อความนอนใจเป็นไปเพื่อความสังสมกิเลสเป็นไปเพื่อความเดอด้อนแก่ตนเป็นไปเพื่อความล่าช้าให้เราถือว่ามันเป็นภัยเช่นเดียวกันหมดนี่คือลูกนี่คือหลานคือเหลนของกิเลสทั้งนั้นถ้ามันแค่เป็นกิเลสตัวจริงก็คือลูกตาของมัน มันเป็นลูกของเสือทั้งนั้นแหละอแม่มันไปพาเป็นเสือลูกพ่อพาเป็นเสือลูกมันจะเป็นอะไรถ้ามันเป็นเสือข้ามันไปเรื่อยเรื่อยนเราเห็นทั่วทั้งมันน,น,นี้แยกขึ้นออกนี่อุบายของสติปัญญาจะแยกเรื่องที่เลืกกับตัวออกต้องแยกอย่างนี้หาบาบคลิแกแทงเตยนแลงหลายแง่หลายกระทงมันก็ทันกันเองถ้าเราไม่หาอุบายอะไรเลยเราที่เล็กก็กอดคอกันตายตลอดกับตลอดกันไม่มีธนวะอนามาตะโคหมายถึงว่าไม่ มีต้นไม่มีปลายไม่ทราบต้นทางอยู่ที่ไหนปลายทางที่ไหนวนเยียนกันอยู่เหมือนกับมดตายขอบดงวนไปเยียนมาตายไปตายมาหาทางออกไม่ได้เรื่องวัฏฏะสงสารกับหัวใจของเรามันก็วกไปเยียนมาเั้นกันมาแล้วก็มาตื่นแต่ของเก่าละเกิดเท่าไรก็ว่าตนไม่ได้เกิดตายเรื่อยก็ยังไม่ยังไม่เข้าใจว่าตนเคยตายเคยทุกข์เคยลําบากเรื่องของตัวแท้ๆมันก็ไม่ทราบเรื่องของตัวก็คือเรื่องของกิเลสเนี่ยเป็นตัวไผ่ เหมือนเราได้พยายามแก้ไขแยกแยะกันอยู่เช่นนี้วันหนึ่งจนได้ที่เราจะทราบหน้าซากตามันอย่างชัดเจนแยกกันออกแยกกันออกเมื่อแยกกันออกตัวนี้ก็เห็นชัดตัวนั้นก็เห็นชัดตัวนี้ก็เป็นภัยตัวนั้นก็เป็นภัยอันไหนก็เป็นภัยสิ่งที่ยังแก้ไม่ได้มันก็ยังเป็นภัยมันก็พยายามเข้าไปหเหมือนอย่างเราถอดเสี้ยนถอดน,น้าออกจากเท้าของเราเนี่ยอันนี้ถอนออกมาได้แล้วนี่ก็คือน้ม ที่ยังถอนไม่ได้ก็คือหนามแล้วจะนอนใจได้ไงมันต้องพยายามถอนออกมาถอนออกมาจนได้เอาจนหมดไม่มีอะไรติดสิดที่ฝ่าเท้าหายามาพากมาใส่แย้มมันหายไปปกตินั่นส่วนกิเลสที่เห็นแล้วก็เป็นอันว่าเห็นฆ่าตายแล้วก็เป็นอันเข้าใจว่าตายแล้วส่วนที่ยังอยู่มันก็คือกิเลสประเภทเดียวกันมันจะต้องเสียดแทงจิตใจของเราอยู่ตลอดไปถ้าหากว่าแก้ไม่ได้ที่อถอดถอนมันไม่ได้นี่เป็นความมุ่งมั่นหนึ่งที่จะแก้ มีมา n ะภายในจิตใจที่จะแก้มันก็แก้ไปได้โดยลำดับลำดับต้องมีความเข้มแข็งพระพุทธเจ้าเป็นแนวหน้าแห่งนักรบสาวกอรหันเป็นแนวหน้าเป็นลูกนักรบผุ่นห,หนึ่งน่าเราก็เป็นพุทธบริษัทก็ลูกของนักรบเราอยากให้เป็นนักรบให้เป็นนักรบไปเรื่อยสู้กันไปเรื่อยไม่ถอย เราสู้เพื่อใชยชนะยกเราเพื่อขึ้นจากหลุมลึกจะยากลำบากยกจนขึ้นเราไม่ยกใครจะยกเราไม่ถอนใครจะถอนหนามยอกเท้าเราเราไม่ถอนออกใครจะมาถอนให้ความเจ็บเป็นของเราเป็นเราผู้เจ็บถอนต้องเป็นเรื่องของเราผู้ถอนที่เดืเดอดเ,เจ็ดแทงจิตใจก็คือจิตใจเราถูกเสียดแทงอยู่วันนั้งคำคืนยังรุ่งเป็นของดีเมื่อไหร่เราพยายามถอดถอนออกโดยลำดับลำดับสติปัญญาผิดขึ้น หาอุบายพลิกแปลงแป่แปลงสติปัญญาเป็นสิ่งที่ฝูดได้พิจารณาได้ต้องพิจารณาขึ้นมาค้นขึ้นมาให้เกิดอุบายปัญญาต่างๆแตกแขนงไปวันยั่างคำอุบาจารย์จะเป็นจะเพียงพูดแนะให้คือท่านยื่นให้ปัญญาก็ยื่นให้ทั้งดุน่นเราจรึงเอาปัญญาที่ท่านแสดงนั่นไปแจง้งออกโดยลําดับลําดาแตกแขนงไปนั่นะเป็นอุบายของเรา แล้วกินวันย่างค่ำไม่หมดกินตลอดไปก็ไม่หมดถ้าสิ่งใดที่เราผลิตขึ้นได้เองส่วนที่ไปหยิบยืมเข้ามาถ้าแล้วมันหมดบางทีดุดจินมดุดมือแต่เสียหายกระจายไปก็กมีถ้าเราผลิตขึ้นมาได้เนี่ยไม่เป็นไรอ่าอันนี้หมดเอาผลิตขึ้นมาอันนี้แตกไปผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อคนมีปัญญาแล้วไม่จนกรอบวิเลศพาให้คนจนจนกรอบจนมุมปัญญาไม่พาให้จนกรอบมุมเป็นพุด แทงทะลุปู่วงไปได้เพราะนาจของปัญญาท่านจึงชมนัตติปัญญาสมาอาภานานทาสิทธท่านก็ว่าแสงสว่างจางเสมอโดยปัญญาไม่มีปัญญานี้แทงทะลุเข้าไปหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่างอดีตอน,นาคตปัจจุบันข้างในข้างนอกหยาบละเอียดของกีเล็ความมืดดำอยู่ที่ไหนคือกีเล็อยู่ที่นั่นปัญญาแทงเข้าไปจนทะลุปูพวงกีเลสหาที่หลบซ่อนไม่ได้ ถูกฆ่าทุกวันทุกวันทุกวันเราไม่สั่งสมมันขึ้นมามีแต่ค้นคุยเคียหามาฆ่ามันตลอดแต่นี่เลก็มอบลงนไปเอาฆ่าลงไปค้นขึ้นมาฆ่าเรื่อยอีกฆ่าโดยตะบระธรรมเผาโดยตะบัธรรมตะบัธรรมคือความเพียนเครื่องแผลเผาที่เลืเอาให้มันคิดหาแต่โดยลําดับลําดับที่เหลืมันจะตั้งบ้านตั้งเมืองที่ไหนอีที่มันจะเอาลูกท่าเราก็มาที่ไหนเมื่อถูกห้าวันหนึ่งมันหลายหลายตัวหลายหลาย ชนิดแล้วมันก็หมดไปหมดไปผลสุดท้ายก็มีกิเลสตัวใดเหลืออยู่ภายในใจิตใจใจก็สว่างกระจ่างแจ้งตามธรรมชาติของตนฉายแสงมาอย่างน่าอาศัศจรรย์นี่อํนนาจแห่งธรรมแสดงเต็มที่แล้วอํนนาจของกิเลสแสดงความมืดดำเราเห็นอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกพบทุกข่าไ้รับความทุกข์ทรมานไม่ใช่เพราะอะไรเพราะกิเลสเท่านั้นกา,นนารชำระกิเลสแม้จะหนัก หรือลำบากเป็นไงิงเป็นงานที่ควรอย่างยิ่งซึ่งเราจะต้องทาเพื่อยกตนทองเราเพราะเรามีคุณค่ามีน้าหนักมากขึ้นกว่าความลําบากในการถอดถอนีิเอกะอีกเนี่ยเราก็ต้องพออยายามถักขันพิจารณาให้ดีแยกแยกให้ละเอียดต่อจะก,กี่ครั้งกีโหดกี่ตลดทบทวนก็ตามแยก้มันเห็นชัดเจนเอาจนทำนิทำนานเอาทำนิทำนานแล้วยังไม่เล้วเอาจนกระทั่งรู้จนกระทั่งปล่อยวาง มื่อรู้จริงเห็นริงแล้วมันปล่อยเองวางเองไม่ต้องบอกก็ปล่อยถ้ารู้แล้วเช่นเดียวเราเราจับอตศาพิษขึ้นมาเข้าใจว่าเป็นอาหารพอทราบอสศพิษท่านมันสลัดทันทีเลยเนี่ยปัญญาเมื่อได้เห็นจริงในสิ่งที่เป็นพิษเป็นไทยแล้วมันก็สลัดปล่อยเองจิตใจปัญญาผู้เบิกทางให้เป็นผู้ชี้แจงว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกพอใจทราบแล้วมันก็ปล่อยเองปล่อยเองปล่อยเองโดยลําดับเป็นหักการปล่อยอ,ยอ,อุปทานก็คือการปล่อยภูเขาทั้งโลกที่มันทับหัวใจอยู่ ของเราอยู่นั่นเองภูเขานี้ได้แก่ี่เลกมากหรือน้อยก็เท่าตัวของเราเนี่ยถอดถอนหมดแล้วก็หมดภายในใจของเราเนี่ท่านว่าบรม,มสุขที่มันเป็นบรมไม่ได้ครับคือเรื่องของกิเลสเท่านั้นเองเป็นเครื่องกดถ่วงลดร,ราคาลดคุณค่าของใจใจทั้งดวงแล้วม,มีคุณค่าพอเอาสิ่งทีม่มีคุณค่าซึ่งครอบอยู่หัวใจนี้ออกหมด ด้วยสติปัญญาศรัทธาของเพืของเราเนี่ยสิ่งที่มีคุณค่าเขาแสดงแสดงตัวอย่างเต็มที่นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านประเสริฐประเสริฐที่จุดนี้เองสาวกอรหันรหันท่านประเสริฐที่จุดนี้เองพ้นที่จุดนี้ไม่ไม่พ้นที่ไหนเพราะผู้นี้เป็นผู้ติดผู้คล้องผู้คาผู้ล้มผู้จมอยู่ที่นี่เมื่อถอดถอนสิ่งที่กดพวงออกหมดแล้วก็ดีขึ้นที่นี่เอีผ่านไปที่นี่พ้นไปที่นี่เนี่ยพ้นทุกพ้นที่ใจ ไม่ได้พ้นที่ไหนพ้นที่ใจร่างกายมีอยู่ก็ไม่เป็นปัญหาเมื่อจิตใจผ่านพ้นไปใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคต่อใจแล้วร่างกายจะเจ็บจะปวดนี่จะเป็นจะตายก็ทราบว่ามันเรื่องอันนี้จังทุกังัตาของมันนี่กฎของธรรมชาติร่างกายทั้งหมดนี้มันมันเช่นเดียวกับสิ่งภายนอกนั่นแหละที่มีการตั้งขึ้นแล้วสลายตัวลงไปอันนี้มันตั้งขึ้นก่อนเราก็เห็นแล้วตั้งอยู่เราก็เห็นแล้ว มันค่อยแปลงมันไปโดยลําดับบเราก็เห็นเราก็รู้อยู่ทุกวันเพราะเราดูอยู่เป็นของของเรายิ่งเราพิจารณาด้วยทางปัญญาทางด้วยด้วยปัญญาด้วยแล้วก็ยิ่งเห็นชัดเห็นความแปรสภาพของธาตุของขันมันแปลไปแปลไปถึงเวลาสุดท้ายก็กระจายจะกันไปหมดมันก็กระจายให้มันเองขันมันกระจายให้มันเองมันแตกของมันเองเพราะมันตั้งของมันเองแล้วมันก็แตกของมันไปเองใจของเราผู้รู้ก็รู้้มันชัดๆถึงความจริงของมันนะมันก็ยิ่งจะเป็นเรื่อง ขาดปัญญาของเราให้ขาดจิตใจของเราให้มีความสว่างกาาระจ่างแจ้งขึ้นด้วยอำนาจของปัญญาที่แทงทะลุป,ป่วง,งตามความจริงทั้งหลายที่มันแสดงตัวอยู่รอบตัวของเรานี่ยแล้วอะไรจะคิดหายที่นี่เห็นจริงต่างอันต่างจริงด้วยกันแล้วไม่มีอะไรคิดหายเอาธาตุลงไปอยากลงไปดินก็เป็นส่วนที่ดินไม่ต้องบอกมันก็เป็นทั้งมันส่วนที่เป็นลมเป็นไามันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันไม่ต้องบอกมันก็เป็นมันเราไม่ต้องไปปรุงไปแต่งมัน ว่าให้มันเป็นอันนั้นทา้มันเป็นนี่มันเป็นข้งมันเองเมื่อเข้าถึงความจริงกันแล้วส่วนจิตก็จริงของจิตเองไม่ต้องมาเสกสรรว่าจริงหรือไม่จริงเพียงแต่ว่าให้รู้สิ่งเหล่านี้ตามความจริงท่าเองจิตมันก็จริงของมันเมื่อต่างอันต่างจริงแล้วมันก็ไม่กระทบกระเทือนกันไม่มีความมาได้ว่าเสียจากกันนั่นปกติจรินซ้ำเงิงตัวหมดเรื่องหมดราว ขันก็ไปเสียจิตก,ก็ผ่านไปเสียนี่เป็นวาระสุดท้ายสิ้นสุดกันเสียทีเรื่องความยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องถาเรื่องขันธาราหาเวปันจักขันธะภาระฮาโลจะปุกรโรหมดกันเสียทีอย่างพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหมดความกังวลโดยประการทั้งปวง ผู้ที่ยัง resigned, ครองขันอยู่แม้จิตบริสุทธิ์ก็ยังต้องได้รับผ <øre> ิดชอบในธาตุในขันยึงไม่ใช่ของดีความรับ <anan> ผิดชอบรับภาระการเดินการเดินการนั่งการนอนประคับประคองกันด้วยอิยาบทต่างๆด้วยวิธีด้วยอาการต่างๆมันเป็นความกังวลมันยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันสนลัดออกไปทั้งหมดจิตก็บริสุทธิ์เต็มที่กายธาตุขันก็ออกจากกายก็ลงเป็นธาตุเดิมของเขาเนี่ย ทางอันต่างจริงแค่จิตก็ผ่านไปเลยหมดตังหมดอนนาลโยอย่างเต็มภูมิมีเรียกว่าอนุปาทีิเสสาิพานสนักสมมุติไว้ให้เต็มภูมิของสมมุติวิมุตไปเต็มภูมิของวิมุตไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันอีกเหมือนอย่างเวลาที่คลองทตุขังอยู่นี่แหละการปฏิบัติธรรม ผลที่จะพึงได้รับขั้นสุดยอดเป็นอย่างนี้ความลำบากลำบนมากน้อยเพียงใรนั้นเป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องอุดหนุนจิตใจให้ก้าวขึ้นมาสู่ระดับระดับจนกระทั่งถึงระดับสุดยอดเพราะฉะนั้นความลำบากลำบนไรจริงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะควรอิหนาละอาใจเพราะเป็นเครื่องหนุนล,ลำบากก็ลำบากเพื่อหนุนจะเป็นไรไปเอาให้หนักมืน ที่เกียตตายเกิดกุศลาธรรมมาอันนี้มาหยุดไม่ยัง้งเอาสร้างกุศลาภายในจิตใจให้พอกุศลาธรรมมาแปลว่าความฉลาดหาอุมาความฉลาดแก้จิตใจตัวเองได้เป็นพออตายแล้วขาดจากกุศลาไม่กุศลาไม่เห็นมีปัญหาอะไรเราสร้างกุศลารอบจิตใจของเราแล้วเป็นพอถามว่าจิตนี้มันยัง,งโง่อยู่ยังไม่รู้หน้ารู้หลังอะไรเลยกกุศลาธรรมมา,าอะไรกับเท่าเดิมมัน ห้เราสร้างกุศลธรรมมาอากุศลธรรมมาอันไหนไม่ดีอากุศลธรรมมาความโง่กำจันออกไปความโง่คือกิเลสอ่ากุศลธรรมาคือความฉลาดปัญญาขัดกันลงไปถูกันจนมันของสายดบริสุทิ์เต็มที่นั่นแต่ว่าอัิยากตาธรรมาก็ได้มันหมดแล้วเรื่องบุญเรื่องบาปภานวจิตใจเราแยกก็ได้ถึงปรมัตธรรมคําว่าอัิยากตาธรรมาเป็นจริงกลางๆธรรมดาไม่ตป็ิบุติ ในบรรดาสม,มุทรทัาไหายก็ได้น่าจะแยกไปเป็นอภิยะกตจิตคือจิตจิตพ้นแล้วจากบุญจากบาตโดยประการทั้งปวงเป็นจิตของตาตะปะาชณะบุคคลผู้มีบุญและบาปบรนละเสียแล้วเป็นอัพยากตาจิตกถ็ถูกถึงขั้นนี้แล้วไม่เถียงไทยไทรจะให้ชื่อไห้นามก็ได้ไม่ให้ชื่อไห้นามก็มีปัญหาเพราะธรรมชาตินั้นอยู่กับตัวตัวผู้ส่งไว้ตัวผู้รู้ตัวผู้เห็นตัวผู้บริสุทธิ์จำเป็นเราจะต้องเป็น หิวอยงกับชื่อกับนามมันอีกล่ะเนี่ยถึงว่นนาหมดปัญหาทุกเพราะความเพียรเพื่อตอดถอนกิเลสมันเป็นความทุกข์ที่เพลินเพราะสิ่งที่ได้มาทําให้เพลิดเพลิพนให้รื่นเริงหมายถึงผลท,ที่เกิดขึ้นจากความทุกข์ความลำบากในการบาเพ็ญเกิดขึ้นมาเป็นความเบาอ,อกเบาใจ ถอดถอนกิเลสตัวนั้นได้กิเลสตัวนี้ได้เป็นลำดับลำดับเป็นความเพลิดความเพลินยิ่งถึงคำขั้นสูงท่านเรียกว่าอุทัศจักความฟุ้งคือเพลินไม่ใช่หนหั่นจิตมันไม่ใช่มันฟุง้งไปแบบโลกแบบลิงสารนะคือมันเพลินต่อการพินิจพิจารณาเพลินต่อการถอดถอนกิเลสชนิดต่างๆด้วยปัญญา ลืมหลับลืมนอนลืมเข้าที่สมาธิภาวนานีแต่ปัญญาหมุนตัวเป็นเกลียวอยู่เป็นความเพลินถ้าอยากอุดทัาจะอพอพ้นจากนันแล้วมันก็หมดปัญหาอมันหมดหมดเรื่องแล้วก็สบายอะละยุติเพียงต่าน,นี้ <laughs>